พอลุงแจ้งแล้วแจ้งตรงเลยตาขึ้นสองกว่า พลิกกายาคำมานับ ก็ให้วาดไว้ กล่าวบุตรชายนี่คือว่าเป็นนายที่เข้มใจ ยังใคร ไงเมื่อจงรัก ว่าเสียสักครา นี่คือใจนายจงรักขอเป็นเวรเมือก ความลำบากถึงถึงลำบากสักเท่าใด ทองชาเมื่อก็เราต้องไปหา รู้อะไรไม่เท่าสู้หรือรู้วิชายังภรรยาตัวเล็กก่อน ฉันจนใจ คือว่าเจ้าอวิชชาเลยอยู่ก็น่าเกลียดลำยังเยียดแต่นักมา ฉันนึกมายิ่งแบบนี้ไม่ทาไหน นะ แต่ดีรายเราได้ขนานประมาณคาไรแล้วถึงก็ยังจิตใจไม่งานทิ้ง ผู้หญิงเลยหญิง อ่านี่เลยครับ ผมจะบอกข้อความที่เป็นไปให้ท่านซึมซาบก็ในหัวอกหัวใจของพระคุณท่านเลยก่อน ตอนวันรุ่งขึ้นวันนี้ก็ค่อยนึกว่า นี่ก็ข้อนึกว่าเจ้าชายผู้ที่ได้รับความลำบากนี่ก็คือว่าได้แก่นายจงรักที่ได้รับความเวทนาอย่างที่ว่า เกิดมาเพียทำผือสักทีนี่ทอง มันไม่ได้ทำผือได้แล้วก็วันตั้งหน้าว่าเป็นพ้นของเราไม่ดี ที่นี่นี่แหละพี่ ฟันผือมาลือกะ เราไม่มีแต่จะเอาอะไรมาคุ้มแต่ร่ำรวย จะหาอะไรให้มันมารวยละพี่แต่วันนี้แหละคงมีสินค้าอยู่สองอย่าง เรียกว่ากาของเราทั้งสองตัวควรจะพยายามพาไปขาย ขายได้ผลมันดีงาม คิดว่าขายกาได้ราคาดี นะ อันนี้ประเสริฐคิดว่ากานี่ไม่ไม่เคยเลยแต่ว่าพอขานึงพอขาได้แต่จะจับออกมาเดี๋ยวขายเดี๋ยวขาไงมันได้เงินได้ทองมาจากขายกา แต่เราต้องการลงมือทำงาน ต้องการลงมือก็ดีเหมือนดีเหมือนกันนั่นแหละเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวขายขายที่นี่ เราขายมันได้ มันรวยก็สักทีที่วันนั้นเลยขายผมได้เป็นดาวเกที่วันนั้นเลย
เออว่าไงนะใกล้คงว่าใต้มือนั่นแหละ ทำเจ้าตีร้อยมัน กูเวนกูนักเลงแล้วกับเด็กนี้ มันไม่กว้างนี่กูแรงจากเจ้าได้แรงกันนี่กูไม่ไก่แรงกันแล้ว ไอ้ยะเกิดมาเวนโลกเอ้ยจะทำปลื้อโลก เนี่ยปล่อยมันไม่เว้นแต่มันปลำปลำกูให้ต้อง เสียใจเว้นเว้นนานวันเด่นต่อไปแล้วก็มันแล้วไม่เหลืองเลยสักแม็ดนึง แต่ว่าถ้าถึงได้ได้ก็เกิดมาแล้วรวมกันแล้วเราทำบุญข้าวถ้วยน้ำกันกันแล้วจากนี้ปบกันเล็กจากปีแล้วนู้นก็ปบกันไอ้ไรไม่รู้
ชาติปีแล้วชาติไหน
ปีก้อนดู
ก็ว่าเล็กชาติปังก้อนไม่ใช่ว่าไม่ถึงชาติปีแล้ว
ไอ้รู้แล้วกันนั่นกูครับอย่าแรงมาจะกับแรงไอ้ต้องกู้
ไม่ใช่คู่ไหม
กู้มันกู้กู้พึ่งกู้ได้ไม่ใช่กู้ไหม มันกู้เขาอะไรนี้
อ่าดับก็ต้องพี่เอาเตรียมตัวเดินทาง ว่านาตาปีวันนี้ต้องไปถึงอย่างไรรอทางมัน ฉันเกิดมาเวทนา ต้องขึ้นลาเมียรักวิชานูแล้วไม่น่าสู้แม่ เมื่อต้องจามเราลงจากแต่แก่ เมื่อ ไปกันเลยไปทีเดียวไป ไปทีเดียวไป
เออไปไม่ต้องเวียนแล้วไปเวียนมาได้แล้วคนเต็มรถแล้วไป เวียนคนแก่เวียนหัวแล้ว นี่คนคนก็บอกขึ้นมาน้ำป่าเวียนแล้วที่กักนั่นแกนำลายเป็นยางเลยตัวได้ปนออกมา
มึงเหรอ ไป
เจอแรงก็เออพรุ่งนี้ตัวแรงไม่แล้ว ตั้งใจต้องว่าพื้นแล้วถ้าพ่อไม่กัดกองสักที
เมื่อจำเลยจึงนำเลยไกโอซาขึ้นไปบอกวิชา ว่าเมียที่รวมชีวัน รวมชีวันไปบอกเจ้าวิชา โอ้ ก็วิชารูปมา แล้วทำความเคารพรัก ลงบนตักของสามี ถามว่าคนดีน้องไปไหน คนดีพี่แล้วเพศผ่านรายการใดจะไปไหนหน้ารอยสาว ที่บ้าวมานะ มันสงสัยเจ้าตามไปไปแต่ตอน แล้วว่าจนตลอดบอกห้ามปลดวิชานาง เสียบางนะ
ไปข้างไหนไม่ทราบค่ะเออไปข้างไหนกันน่ะฮะ ทำไมที่น่าเศร้าเสียวันนี้ผิดธรรมดาปกติไปนะสิ อ้าวเป็นยังไงกันนะบอกเมียรักของคุณเสียก่อนนะผัวที่รักของเมียฮะ
แรงกอดก็ได้ เจยเจยก็มี
อยากเลิกดิ
อ่าแรงไม่ได้
ไม่ใช่เต่าแต่แรงหัวมือมึงทำกันหรอ
ก็ว่าแล้วทิศใจไม่ได้มือกล้ำ กะกูกล้ำกันแล้ว นี่
ไอ้ไม่ได้นั่งกู นั่งนี้ด้วย
หนังหันนี่ก็กูกล้ำตึงอยู่ดีละมั่วละ ว่าตาตีมันเปือนเขา ยับกับไปแรงได้ก็สั่งเสียเมียรักกันใจปล่อยแล้วเหลา ปล่อยจงรักปล่อยเนี่ยตาตีที่ขวัญอยู่ลกไป
ไปข้างไหนกันนะบอกเมียอ๋อบอกเมียรักของคุณไปก่อนนะสิไปไหนบอกเมียนะวันนี้ทำไมเสียหน้าล่ะเสียใจเรื่องอะไรไม่ทราบหากว่าคุณได้เสียใจแล้วก็บอกเมียรักของคุณนี่ก็ยังได้นะฮะ
วันนี้น้อง ปีบอกไม่เคยออกเดี๋ยวในตอนในจะหาความรวยความได้เป็นไป ที่นายประไทยคิดว่านายประไทยนกจะทีมเป็นเพื่อนสนิทสนมและเป็นเพื่อนรักกันอย่างเก่าเท่ากับชีวิต ที่นี่น้องนึกรักกับนายประไทยนกจะนึกรักกันเหมือนเหมือนกับว่าพี่พี่รักเมียเมียละรักปักพวกรักเพื่อนรักตลอดไปถึงปูนจามทองพวกนี้ รักกันลอดเนี่ย
เมื่อนี้ก็กูรักไอ้โคม ไอ้โคมโลกแล้วเลย โลกแล้วยังโลกแต่ปีนี้ ไปน้อยก็เทศาเลยเลยลำไม่โคมเดี๋ยวว่ามูบาตอากาศกันไอ้เยอะ เลือดแต่ปลอมไม่ได้แล้ว ปลอมนี่มันเต้าแล้วแต่ว่าพ่อในโลกแล้ว
ตามใจมึงอ่ะ
อืม ก็ลวงเบี้ยออกมา
ไม่ลงเบียร์ไหม
ใจยังกูเดินกูยืนลืมอยู่วันนี้ประตามหัวไปใจหมดแล้วแล้วเนาะ แต่กูยืนลืมลืมไหม
ปัวโนรักแล้ววันนี้ก็เปียไปถึงอย่างไร ห้าคมรวย เล่ม วิชา มาช่วยตัว วิชาเจ้าแล้วคนดีแล้วปล่อยให้พี่จากถึงลำบากสักเท่าใด ปล่อยให้ไปสำหรับผู้เจ้านะ เรื่องนี้พี่ชายไม่ต้องมองมัวนี่จวงให้พี่ไป ไงสำราญ ไปเดินต่อปีแล้วต่อไปให้มีสุขปราศจากความสุขนะพวกยันนี่นะ ให้แต่ว่าดาที่ปกครองจองวิมานแล้วช่วยคุ้มกันกายพวกยันแล้วไปให้บายใจ นะคุณจงเอ้ย ว่าให้บายใจ
บายเนี่ย
อยู่ข้างหลังสำหรับเมีย เลยจะบริการ ผู้ที่ไปหางาน เมียอยู่หลัง แล้วพี่ไม่ตั้งใจเลย สาวอยู่สวยพี่ไม่สวยเอ็นดูด้วยแต่น่ากลอยใจอย่าเพ้อไปตามปากคน ควางพี่สมบัติแล้วควางพี่สมบัติมา หากว่าเจ้าตามปากคนแล้วปากของคนนก ไปตามเราแล้วไปตามเล่าเจ้ามังกอก พี่อย่าบอกเธอก่อนนะ เราตามได้แต่คนดีนะที่ประภาไอ้คนที่ไม่ดีอย่ามูจาเชียแต่น่ากลอยใจ
เขาได้โมเรือยนต์ไว้ในตอนเช้าเช้าว่าไงพี่บ่าวจากแก่ ติงอาศัย นาวิจานะ
อยู่นางแก้ววิชาแล้วพี่ขอลาไกลผัวจะไปนางแม่สั่ง ดังเจตนา ไปแล้วไม่ดีใจหรือแล้วพี่ควรซื้อท่านก็แล้วพี่ควรซื้อสร้อยทอง ไม้น้องบางมา
ตั้งใจจะได้แคว้นใจเหนียวล่างโอเค
ไปที่คนโนวิชา
ไปสิ
ไปที่กันนะน้อง
ข้าไปที่อยู่หลังไม่ต้องเป็นห่วงนะก็พูดที่อยู่ข้างบ้านนะ
ไม่ปลื้อไปที่กัน ปักพ่วงอะไรแล้วนี่กองใจไหม ผู้ไม่ใช่อย่างไรกูในกอง
ยังเดินไม่พ้น
เอาหูอย่างอยู่ตรงนี้กูกันนี่ โอเคโอเคจะเดินเนาะ
แล้วปัวเตรียมตัวพากายนะปัวเตรียมตัวแล้วพากายแล้วว่าอยู่ไม่ได้จะลงมาตีนาว่า อยู่ข้างล่างหาอยู่อื่นไม่พอชื่นใจ แล้วเรียกอยู่ให้เข้ามา แล้วที่ไกลไกล พระตยา เห็นใจจะจริงๆนะ เห็นใจเธอมากคนดีนึกว่าเธอจะไม่เป็นห่วงฉัน
ดิฉันไม่เป็นห่วงคนรักก็จะเป็นห่วงใครไม่ทราบขอให้นึกสิฮะ นึกบ้างสิ ฮะ นะเออ ขอให้นึกนะ แหม เดี๋ยวนี้เนี่ยจงรักนี่เขาไปละจงรักเขาไปแล้วไปแล้วไปห่างไปแล้วคุณไม่ต้องตกใจเขาไปห่างไปแล้วอย่างนี้ไม่ต้องวิตกนะคะ อืมอยู่กันไปสิ
แล้วว่าพอไป พอบัวไปอยู่ภายหลังก็แยกใจอยู่ ในเมื่อเคียงนู้เพราะระดูนะระดูนะแม่นะ แล้วว่าพระเจ้าอยู่ไหม ยิ่งแบบนี้มันน่ากลัวแล้วพอผัวไป แม่ทำไว้นั่นอยู่แล้วน้องเรียกให้ข้ามา ไม่เห็นใจไม่เห็นจิตว่าคนอื่นน้ำใจไหนมันจะชื่น ไปกันเถิดเลยนะ ไปกันเร็วๆเดียว แล้วใจนายจงรักท่านผู้ที่โง่พี่น้องไม่รู้เท้านางเมียอวิชชาแล้วรีบลงกับแพ้มา มาหน้าทามาวายน มา นาวายน เราจึงชวนน้องเส้นมา เออผัวไป ผัวไปหางานทำอยู่ข้างหลังนางเมียก็จู แต่ตัวอย่างอย่างนี้พี่น้องไม่ควรจะเอาเป็นตัวอย่าง แต่ท่านพี่น้องค่อยมองเป็นเรื่องตามรอยพุทธบาท ท่านจะได้พบกันในตอนสอง และจะประสบ แสดงกันไปถึงกันไป ขอพระคุณท่านคอยฟังได้ แล้วว่าเพื่อนปลาเตรียม ได้ว่าเตรียมลำกำปั้นใหญ่ ได้เตรียมเรือเตรียมเรือตราเตรียมเรือไว้อย่างเรียบร้อยเพื่อจะได้นำ เอ่อ ได้เตรียมเรือไว้อย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องที่จะได้นำนายจงรัก จะได้นำสินค้าออกไปสู่ประเทศนอกเนาะ ใช่ไหม ไอ้น้องใจเตรียมตัวมาอย่างเรียบร้อยแล้วยัง ก็เตรียมตัวมาเรียบร้อยดีแล้วตลอดไปถึงทองและปูนจ้ามทั้งหลาย เตรียมตัวกันมาแล้วและได้บอกเมียบอกไรอย่างเรียบร้อยแล้วแต่จะนำสินค้าลงไปสู่ในลำกำปั้นของท่านและท่านจะนำผมไปหาความรวย ต่อไปนี้นะท่านนะเอาตกลงแล้ว เอาตกลงแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องสงสัยเรื่องอะไรแล้วก็ลงมาในเรือสิ หากว่าสิ่งที่น่าสงสัยแล้วก็ถามแล้วฉันจะตอบให้ทุกๆที อย่ากลัว เรื่องนี้ไม่ต้องมันไม่ไม่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผมไม่สงสัยเรื่องไรผมลงไปได้เฉยๆแต่ไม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 ่ต้องไว้ใจ กูสงสัยจังไหน สงสัยกูซาซาว่าเวลาตอนเดียวกับกูลงไปถึง ปลาตาว่าตอนเดียวนั่งโรมึงป้าไปตาลิงนู้เลยพาเรือลบมาเลย อ่าเตียนเลยโรตาเตตาย ไม่ตายมีหวังว่าลงไปไอ้เรื่องการสงสัยเรื่องนั้นไม่ต้องถาม หรือไม่เย็นใจแล้วคิดกูซะ ไอ้จาม
ใจ อยากอายมันก็บวชแล้วเดี๋ยวว่าอันนี้กัน
อะไรคนที่ไม่บวชอะไรเขาเรียกไอ้
เออกันแล้วไอ้เนี่ย นึกว่าคนเนี่ยไม่บวชที่อยากเด่นเสือไว้ก่อนตกปีแล้วต้องบวช
ปีที่พ้นมันแล้วมันจะเอามาพูดทำไม เอาข้าเบอร์สั้นอย่าช้าอยู่ไม่ได้ก็กำลังเดินตลาดเตรียมเรืออย่างเรียบร้อยแล้วก็ได้ติดเครื่องยนต์กันแล้วนะติดที่จะได้นำลำเรือเดี๋ยวมันเปลืองน้ำมันหรือเปล่าอย่าจะช้าอยู่
เออลงเยี่ยมไม่ตันวะ วันนี้กูต้องใช้จะจ้าลงไปถึงในเล่มือตอดอุดเรืออะไรนี่กูที่จมน้ำเลยมึงอะ
ตอดอะไรเรือ
ทำให้เรือรู้ว่าอุดเรืออะไรโยดันเรืออะไรนั่นติดจะอุดไว้
อ้าวลำเรือหนึ่งอะลำหนึ่งหนึ่งนั่นตั้งหลายแสนตั้งสามสี่แสนขอให้นึกสิ ไอ้ราคาของมึงอะนะขอให้นึกว่า สักบาทห้าสิบสตางค์น่ะไม่เคยซื้อแล้ว ตูม
ไอ้ยะงานเงี้ยต้มป้นเลยเขียนกอบใจแล้ว ดีแล้ว บาทนาทิพย์ก็ไม่เคยเอากู อ๋อหยิบมาตังไงเนี่ย
หยิบมาตังก็ไม่เคยเอา
เออกันแล้วไป ย่าแม่เมื่อเรานี่เกิดมาเป็นเวรแล้วกู ไม่รวยหนังน้อย
เออลำเรือนะมีถมไปตีกว้างขวาง ตีกว้างขวางตรงนั้นน่ะเอาเตรียมตัวกันนะสิพวกเรา เราต้องการจะนำเรือแล้วว่าสู้ที่จากตา จะนำบาจาราที่น่าสงสาร แล้วว่าสร้างตอนตะโม แล้วติดเครื่องกลพี่น้อยเสียงสนั่งกองกังวานแล้วเรือวิ่งป้านจนละเทียง คนดีใจใจ ไปแล้วแม่